ครับ สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยกับผมมอสจาก Motto Creator Channel นะครับ กับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงนะครับ ย้ำทุกครั้งเลยว่าผมดูด้วยความตั้งใจดูอย่างจริงจังไม่ได้ดูเล่นๆนะครับ แต่อยากให้คุณผู้ชมรับชมด้วยความบันเทิงความผ่อนคลายนะครับ เพราะนี่เป็นการดูดวงโดยรวมโดยกว้างไม่สามารถตรงกับทุกๆคนได้นะ คนดูช่องเราเยอะแยะนะอ่าถ้าอยากดูให้ตรงให้แม่นยำกับตัวคุณมากยิ่งขึ้นก็ทักทายกันมาดูส่วนตัวได้ที่ไลน์ Motto เก้าห้า ที่ให้ไว้นี้นะครับ ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาเลยครับผมโอเคนะครับ หัวข้อที่เราจะมาดูกันในวันนี้ก็คือ ใครกำลังแอบมองแอบปลื้มคุณอยู่ห่างๆอ่าใครกำลังแอบมองแอบปลื้มคุณอยู่ห่างๆมีไพ่เลือกสามกองเช่นเคยกองที่หนึ่งหลวงพ่อรวยกองที่สองหลวงพ่อทันใจกองที่สามพระไพรีพินาศนะครับอยากให้เลือกเพียงกองเดียวเพื่อฟันธงคำตอบให้มันตรงเชะกับตัวคุณที่สุดแต่ถ้าคุณบอกว่าเลือกมาแล้วไม่เห็นตรงเลยอยากดูกองอื่นได้ไหมได้เลยครับหรือจะดูเพื่อความบันเทิงเพลินๆสามกองมาดูหมดเลยได้ไหมก็ได้เลยครับไม่ได้มีข้อห้ามไม่ได้ผิดกติกาอะไรนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับว่าตอนนี้มีใครที่กำลังแอบมองแอบปลื้มคุณอยู่ห่างๆไปดูกันเลยครับโอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะครับกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้หัวข้อใครที่กำลังแอบมองแอบปลื้มคุณอยู่ห่างๆคุณได้ไพ่โอ้โหหนึ่งเหรียญ คนกันเองนี่แหละ เก้าดาบโอ้ยคุณเคยทำอะไรเขาไว้เปล่าคุณเคยปฏิเสธเขาไว้เปล่า สิบดาบชัดเลย คนนี้ชอบคุณมากแต่คุณอาจจะเคยปฏิเสธเขา ราชินีไม้เท้าอืม แหมคิงถ้วย King Cup King of Cups ราชาถ้วยราชาถือถ้วย คุณกองที่หนึ่งไม่ต้องอธิบายกันเยอะคนที่แอบมองแอบปลื้มคุณอยู่ห่างๆตอนนี้คือคนที่ชอบคุณมานานแล้ว ชอบแบบรักเดียวใจเดียวแบบมุ่งมั่นมาที่คุณเลยเพียงแต่ว่า พลังเก้าดาบสิบดาบผมมองว่าเป็นฝั่งเขา คนคนนี้น่าจะเคยถูกคุณปฏิเสธ เป็นได้ทั้งคนเก่าในชีวิต อาอาจจะถึงขั้นแฟนเก่าเลยก็ได้ที่ยังมองคุณอยู่นะแต่คุณไม่ต้องอารมณ์เสียนะอย่าเพิ่งด่าผมอย่าเพิ่งปิดคลิปทิ้งนะคำว่าแฟนเก่าเนี่ยต้องเข้าใจอย่างหนึ่งถ้าเขายังปลื้มเราอยู่ก็เรื่องของเขาถ้าเราไม่เอาเขาเราก็อย่าไปใส่ใจแค่นั้นเองคนเราเลิกกันแล้วมันถ้าไม่ได้เลวร้ายจนถึงขั้นคอขาดบาดตายเราสามารถเป็นเพื่อนกันได้แต่ถ้าถึงขั้นคอขาดบาดตายไม่เผาผีกันแล้วขออนุญาตใช้คำนี้นะไม่เผาผีกันแล้วก็แค่ไม่ต้องยุ่งกันเท่านั้นเองนะอย่าไปผูกใจเจ็บอะไรมันจะเป็นจะเป็นกรรมติดตัวกันไปนะอโหสิกรรมให้แล้วเลิกกันแล้วกันไปพอโอเคนี่เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับนะโอเคพลังงานนี่เป็นแฟนเก่าก็ได้อ่าถ้าเขายังปลื้มคุณก็เรื่องของเขาปล่อยเขาหรือจะเป็นคนเก่าๆในชีวิตที่ไม่เคยเป็นแฟนกันก็ได้เออแบบปลื้มมานานแล้วยังคงปลื้มอยู่แฟนคลับตลอดกาลอะไรแบบนี้ชอบคุณมากชอบคุณเสมอชอบคุณมาตลอดเพื่อนในวัยเด็กอะไรก็แล้วแต่แต่เขาจะมองคุณด้วยความแบบไม่ค่อยไม่ค่อยสุขใจเท่าไหร่ คือเขามีความสุขที่มองคุณแต่ลึกๆเขาทุกข์ใจเพราะว่าเขารู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างเขากับคุณนะมันเป็นไปไม่ได้เออทำให้เขาทุกข์ใจ คุณดูดีมีเสน่ห์เหลือเกินดูมีความลันลาในชีวิตคุณเหลือเกินดูมีความเพียบพร้อมเหลือเกินไอตัวเขาเองก็ไม่ได้ขาดอะไรไม่ได้ขาดตกบกพร่องอะไรเพียงแต่ว่ามันเหมือนโลกคู่ขนานเหมือนเส้นขนานนะเออรู้จักกันชอบกันแต่ไปด้วยกันไม่ได้อะไรสักอย่างหรือขออนุญาตนะ บางทีอาจจะเป็นรสนิยมที่ไม่ตรงกันอย่างแรงอย่างรุนแรงอะไรสักอย่างอย่างเช่น อ่าขออนุญาตพูดตรงๆนะสมมุติคุณไปชอบเพศเดียวกันแล้วเขาไม่เล่นด้วยอะไรเงี้ยเออนะประมาณนี้นะก็ทำใจแล้วกันสมัยนี้เปิดกว้างขึ้นก็จริงแต่คุณต้องดูด้วยว่าอีกคนนึงเขาชอบเหมือนเราหรือเปล่านะจะไปบังคับจิตใจใครไม่ได้ก็ประมาณนี้ คุณเองนะมีพร้อมคุณอยู่ได้ด้วยตัวคุณเองไม่เดือดร้อนอะไรนี่ก็เป็นเหตุหนึ่งที่คุณไม่ค่อยใส่ใจคนที่เข้ามาใครจะปลื้มคุณอยู่บางทีคุณก็ไม่รู้ตัวเออ ซึ่งฝั่งเขาอ่ะฝั่งเขาก็ไม่ได้ขาดตกบกพร่องอะไรอย่างที่บอกไม่ได้ขาดตกบกพร่องอะไรเพราะฉะนั้นนะอย่างน้อยที่สุดก็เป็นเส้นขนานอ่ะ ไม่สามารถบรรจบกันได้แต่ถ้าอย่างแย่หน่อยก็คือเป็นคนที่คุณเคยปฏิเสธเขาไปแล้วเคยปฏิเสธเขาไปแล้วแต่เขายังชอบคุณอยู่ยังปลื้มคุณอยู่สม่ำเสมอยังไม่ตัดใจจากคุณง่ายๆก็ไม่เป็นไรนะครับมีคนรักดีกว่ามีคนเกลียดนะจะเป็นใครก็แล้วแต่ที่มาปลื้มเรามาชอบเราเราต้องขอบคุณเขานะครับ มีจิตใจเมตตาให้ทุกๆคนแล้วก็มีความขอบคุณอยู่เสมอแล้วคุณจะพบสิ่งดีๆมีมิตรดีๆเข้ามาเพิ่มอีกนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปต่อกองที่สองกันเลยครับไปโอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่สองนะครับกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้หัวข้อใครกำลังแอบมองแอบปลื้มคุณอยู่ห่างๆตอนนี้คุณได้ไพ่ The Chariot น่า คนนี้เดินทางบ่อย หกดาบมีโอกาสเป็นคนทางไกล สามดาบคุณมีแฟนอยู่แล้วหรือเปล่าแล้วเขามาปลื้มคุณหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกัน ราชินีเหรียญอืม สิบถ้วย เขาอยากได้คุณเป็นครอบครัว หรืออย่างน้อยๆเขาก็มีความรักคุณมองคุณเหมือนคนในครอบครัวคนหนึ่งเลยนะคนนี้ดีใช้ได้เลยคุณกองที่สอง คนนี้มีความ <laughs> เป็นคนที่ชีพจรรองเท้าเดินทางบ่อยเออมีแนวโน้มจะเป็นคนไกลเป็นคนไกลได้ต่างชาติต่างภาษาได้คนชาติเดียวกันที่ไปอยู่ประเทศอื่นเมืองอื่นก็ได้ต่างบ้านต่างเมืองได้หรือแม้แต่บ้านไม่ไกลกันแต่ว่ามีความห่างเหินกันทางจิตใจก็ได้เออคือไม่ได้ติดต่อกันนานแล้วอะไรแบบเนี้ย สามดาบความสัมพันธ์ครั้งนี้มันเป็นลักษณะเหมือนกับว่าเขาปลื้มคุณโดยที่คุณมีคู่อยู่แล้วหรือเปล่าคุณมีแฟนแล้วหรือเปล่าเออ แบบว่าเขามาชอบคุณข้างเดียวแต่ทำอะไรไม่ได้เพราะเขาเป็นคนดีไงเขาไม่คิดแย่งคุณจากใครเขาไม่ผิดศีลเขาไม่อะไรเขาให้เกียรติคุณเขาไม่เป็นมือที่สามเขาแค่เฝ้ามองคุณอยู่ห่างๆก็พอแล้วแค่ปลื้มคุณอยู่ห่างๆก็พอแล้วก็เป็นไปได้นะ อาจจะเป็นคนที่เคยชอบคุณหรือคนที่คุณเคยคบหาแล้วเลิกลากันไปแต่ไม่ได้โกรธเกลียดอะไรกันอะไรแบบเนี้ยแบบไปกันไม่ได้ก็แยกย้ายอ่ะแต่ไม่ได้โกรธเกลียดกันเขาก็ยังคงชอบคุณอยู่ยังคงปลื้มคุณอยู่ไม่รู้ใคร คุณมีเสน่ห์หลายอย่างคุณมีความเพียบพร้อมหลายอย่างที่หลายๆคนต้องการและเขาก็ต้องการคุณแต่อาจจะไม่สมหวังอะไรก็แล้วแต่จะมีเหตุอะไรก็แล้วแต่เขายังคงมองคุณเป็นคนในครอบครัวเสมอเออเป็นไปได้ที่คุณอาจจะรู้จักกับครอบครัวเขาแล้วอาจจะได้เคยพบปะพ่อแม่พี่น้องเข้าพบผู้ใหญ่อะไรกันแล้วแต่ความสัมพันธ์อาจจะไม่คืบหน้าหรือมีเหตุให้ต้องแยกกันไปซะก่อนอะไรทำนองนี้ก็เป็นได้หรือถ้าไม่ใช่กรณีคนรักไม่ใช่คนที่เป็นคบหาแบบคู่รักอาจจะเป็นเพื่อนสนิทหรือว่าคนรู้จักเพื่อนของน้องน้องของพี่แบบ connection อะไรก็แล้วแต่เป็นคนที่มีคนรู้จักแนะนำมาอะไรแบบนี้ก็ได้ที่เขาเฝ้ามองคุณด้วยความชื่นชมนะครับคุณกองที่สองประมาณนี้นะก็นะมีคนรักดีกว่ามีคนเกลียดนะครับผมนะเขาปลื้มคุณดีแล้วไม่ต้องไปคิดมากว่าเขาปลื้มมากปลื้มน้อยแค่ไหนคุณก็ใช้ชีวิตปกติไปนะครับตอนนี้ดวงคุณกำลังดีนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปต่อกองต่อไปกันเลยครับไป โอเคครับคุณที่เลือกไพ่กองที่สามนะครับกับการดูดวงไพ่ยิปซีเพื่อความบันเทิงในวันนี้หัวข้อตอนนี้ใครกำลังแอบมองแอบปลื้มคุณอยู่ห่างๆคุณได้ไพ่โอ้โห แปดดาบ ให้ดาบออกเยอะวันนี้ แอบรักแอบชอบแอบปลื้มเยอะนะสามถ้วยไพ่แห่งความยินดีแต่อาจจะหมายถึงสามคนก็ได้ แล้วแต่บริบท อืมอัศวินเหรียญ สี่ดาบ ปลื้มไปเครียดไปหรือไง สิบไม้เท้า อืมภาระหนักที่เคยมีร่วมกันหรือเปล่าคุณกองที่สามไม่ต้องอธิบายกันยืดยาวชัดเจนคนที่กำลังแอบมองคุณแอบปลื้มคุณอยู่ห่างๆตอนนี้เป็นคนที่อยู่ในแวดวงงานของคุณเพื่อนร่วมงานลูกน้องเจ้านายบริวารอะไรได้หมดคนที่เกี่ยวข้องในวงงานนะอ่าลูกค้าก็ยังได้ คนคนนี้มีแนวโน้มที่เคยมีความยินดีร่วมกับคุณมาก่อน อ่าไม่ได้แปลว่าจะต้องเป็นคู่รักเสมอไปอาจจะเคยประสบความสำเร็จร่วมกันมาในการค้าขายการทำธุรกิจหรือการเรียนการอะไรก็แล้วแต่เคยมีความสำเร็จร่วมกันมาบางอย่างอ่า หรืออาจจะตีความว่าเป็นความสัมพันธ์ระหว่างมากกว่าสองคนเป็นสามคนขึ้นไปก็ยังได้แต่ผมไม่อยากตีความอย่างนั้นสักเท่าไหร่เพราะตอนนี้เรากำลังดูในหัวข้อที่ถามถึงคนที่กำลังปลื้มคุณอยู่ผมไม่อยากมองว่าเป็นเรื่องสามคนสามเศร้าอะไร สามถ้วยออกมาผมมองเป็นเรื่องความน่ายินดีมากกว่าแม้หลายๆคนอาจจะตีความว่าเป็นสามเศร้าเราสามคนมันก็เป็นไปได้แหละเอาจริงแล้วอ่ะเพราะว่าเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะมีแฟนแล้วอาจจะมีคู่แล้วหรือมีคนที่คุณชอบอยู่แล้วแล้วคนคนนี้ก็ปลื้มคุณอยู่ทั้งทั้งที่รู้ว่าคุณก็มีมีคนของคุณอยู่แล้วอ่ะ ประมาณว่ารักคนมีเจ้าของก็ได้เออมันก็ได้แต่ว่าผมยังผมก็ยังยืนยันนะว่าสามถ้วยเนี่ยคือความยินดีที่เคยมีร่วมกันมาเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันอยู่อัศวินเหรียญเนี่ย สิ่งดีๆที่เคยมีร่วมกันมาเป็นคนที่เคยมีประสบการณ์ดีๆร่วมกันมาแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเขากำลังอมทุกข์นิดหน่อยเพราะว่าเหมือนกับว่าชอบคุณปลื้มคุณก็ทำได้แต่อยู่ห่างๆทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้เข้ามาใกล้ชิดไม่ได้แล้วก็ มันมีความเป็นอะไรอ่ะความเกี่ยวข้องกันที่ยังเป็นกำแพงเล็กๆที่จะข้ามกำแพงข้ามเส้นมาไม่ได้เพราะว่าเหมือนกับว่า ถ้าข้ามมาแล้วอาจจะทำให้ความสัมพันธ์เปลี่ยนไปหรือว่าถ้าปลื้มคุณออกนอกหน้ามากกว่านี้สังคมแวดล้อมอาจจะไม่ชอบญาติผู้ใหญ่อาจจะไม่ชอบหรือว่าผู้ใหญ่กีดกันอะไรทำนองนี้ปัจจัยเยอะนะ ครูไพ่เนี่ยจะบอกได้ประมาณหนึ่ง ก็สามารถเอาไปตีความได้อย่างที่บอก ตีความกว้างๆไปโดยประมาณไปก่อนเพราะว่าจะให้ระบุเป๊ะลงไปมันก็ยังไม่ถึงขนาดนั้นแต่เอาเป็นว่าเขาไม่สามารถข้ามเส้นคุณเข้ามาได้ก็แล้วกันถ้าข้ามเข้ามาชีวิตจะเป็นปัญหาทั้งสองฝั่งทั้งสองฝ่ายเลยเขาจึงได้แต่แอบปลื้มคุณอยู่ห่างๆมองคุณอยู่ห่างๆแนวโน้มเป็นคนที่เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมามีความสำเร็จร่วมกันมาจะเป็นเพื่อนร่วมงานลูกน้องเจ้านายบริวารลูกค้าได้หมดนะเคยมีความยินดีร่วมกันมา แต่ปัจจุบันเขาได้แต่มองคุณอยู่ห่างๆปลื้มคุณอยู่ห่างๆข้ามเส้นเข้ามาหาคุณไม่ได้เพราะข้อจำกัดทางชีวิตข้อจำกัดทางสังคมข้อจำกัดทางการงานหรือใดๆก็แล้วแต่นะครับประมาณนี้ก็ไม่ต้องซีเรียสนะมีคนรักดีกว่ามีคนเกลียดตราบใดที่เขายังปลื้มคุณอยู่นั่นแปลว่า พลังงานคุณยังดีอยู่ดวงคุณดีมีคนรักมีคนชอบนะครับถือว่าดีครับโอเคครับครบถ้วนนะครับวันนี้ขอบคุณทุกการติดตามนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ